เด้งอย่างนั้น
ควัน
คิวมึงเด้งจังวะอ๋อโดน
ควันเด้ง
ก็แตกก็แตกแปดสิบแปดสิบ ล้มหนึ่ง
สวย
ล้มสองล้มสอง ตายหมดจบ
หมดเลยที่
ตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่
กูไม่ได้ กูไม่ได้ทำอะไรเลย
ที่หนึ่งหมดเลย
<laughs> ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ตามโมง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วที่กูที่กู
ปั๊ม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 ก่อน
อีวากูโบอีวากูโบ
ปั๊ม ถอยมาปั๊มก่อน
เอาแตกเข้ามาแตก
บิ๊กถอยหลบ โอเคโอเคลงมาหลบล่างนี่ได้
เจ็ด
ขบวนขบวนน็อกขบวนน็อก
สวย มันต้องอย่างนั้นดีวะ แต่กูเล่นหานี่
ขอเติมก่อนก่อน
ก็แตกกูเล่นมันนี่
สวย
ปั๊มปั๊มอย่าเลย
ตายหมด
สวยครับ
โอ้ยกูตึงจังอ่ะวันนี้ ไม่โดน
อ่ามาเล่นชั้นสอง
โดนโดน
อย่าเล่นชั้นล่างนะ
เกาะม่วงนะ
อยู่ชั้นหนึ่งนะ อยู่ไกลนะอยู่ไกลนะ
ไอ้บานะไอ้บานะเกาะม่วง โอ้โหเกาะแดงเกาะแดง บิ๊กอยู่หลัง cover ไว้
เออปิ๊กปิ๊ก
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
หลังอันนี้ไว้
เออ
สวยสวยโคตรโคตรดีเลยว่ะ
เล่นเล่นตรงเนี้ยเล่นตรงเนี้ยไม่ต้องดัน ไม่ต้องดัน
ได้ได้ได้กูไปเล่นนะบิ๊กกูไปเล่นนะบิ๊ก
อ่า มาแตกหนึ่ง
บิ๊กหลบหลังตรงนี้ได้ปลอดภัยระวังกันติ
มาแตกสอง
หลบกันนะหลบกันนะ
โดนว่ะ บิ๊กสลับเกาะในกล่องเลยสลับเกาะในกล่องเลย
เบลอเบลอ มองไม่เห็น เดี๋ยวควันให้
แบงแบงแบง
แต่ก็แต่
ตาย
สวยสลับเกาะเลยสลับเกาะเลย
เหลือที่หนึ่งเหลือที่หนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่ เกาะแตก นั่นแหละ
สวย
อ่า
วิ่งคอมเมนต์ กระปู
สวรรค์ลั่น
ใกล้ใกล้นี้มีมั่ง
สวรรค์ลั่นสวรรค์ลั่น
อ่าไก่ตื่นแล้ว
ไม่หรอกก็เชื่อมเหล็กอยู่ตอนเนี้ย ยังไม่ตื่นหรอกเชื่อมเหล็ก
ขวาขวา
ขวาอยู่ทางขวา
โอเคกำลังไปกำลังไป มีสแกนนะกดไหมกดแล้วกัน
กดกดเลยกดเลย
เดี๋ยวแป๊บ
ระเบิดกูเองระเบิดกูเอง
โอ้ยมันนัดเดียวตายว่ะสัตว์เอ้ย
งอ
เออ
ฝั่งกูก็ติดอยู่นี่
เวรกรรม กูตัดสลิงปริกปลัก
น้องบัตรเท้าอยู่ข้างบน
ใช่ใช่ใช่ ขึ้นไปได้นะถ้าถ้าจะเอาอ่ะปาเน็ตเข้าไปก่อน
ไอสัตว์
มาแล้ว
รู้กูหมดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้ายที่ใหม่
ให้เพื่อนช่วย ไอ้เหี้ยแรงไดมอนด์นี่มึงทำเหี้ยเนี่ย ไดมอนด์เล่นมันเอเวอร์เลยสัตว์ ไอ้เหี้ย สวยสวย สลับกอเขาสลับกอเขาสลับกอเขา
เฮ้ยสลับไปได้
กอแตก เออสวย
อ่า
สวยสวยเก็บเกิดอีกเหลือพร้อมยังเพื่อน
หามุม นี่นี่
เห็นนะเห็นนะเอาป่ะป่ะหนึ่งสอง
ปอมปอมปอมเอาตัวนี้ มีคนมองมึงมีคนมึงล้มล้มล้มไอ้หานี่ กูจะซ้ำมันกูจะซ้ำมันซ้ำทีซ้ำที
มีคนมาหลัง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 
ไม่ตายโว้ย โอเคโอเค มาแล้วออกเทนออกเทน ขึ้นขึ้นข้างบนมึงขึ้นข้างบน
โอเค เฮ้ยตัวล่างเกาะฟ้าเอ้ยเกาะขาวนะ
มึงมึงตรงนี้มา กูขึ้นหลังคาก่อน
เออโอเคโอเคโอเค
ออกเทนออกเทน นั่นคนเดียวคนเดียว หลังกล่อง คอแตกเพื่อนมาเพื่อนมา
เดียวตาย อันเดียวนั่นเดียวตาย
หลังบาทาบาทาบาทาระวังนะกูไม่ได้ดัน กูกำไหมกูกำไหม ก็มันยังไม่ตาย
เนตเนตเนตกูเนต
ตายตายตาย
ตาย
มีคนอยู่ในบ้านมี
ท็อปดูหลังเดี๋ยวกูดูไปหน้าให้เอาแปดเอ็ดมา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 
มีคนอยู่ในบ้าน โอเคโอเคโอเคกำลังไป ทำไมมันเล่นกันงองอแปลกๆวะ
เออยิงให้ยับอ่ะ
มันไม่ค่อยกล้าเล่นอ่ะ
เอามันดิไอ้เหี้ยนี่ ยิงใกล้ๆเลย
ก็แตก
ก็แตก
ล้ม
ดาว ยิงเพื่อน อุ้ย
เร็วนั้น
มามาหนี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 ไม่เอาไม่เอาหนีหนีหนี
โอเคโอเคโอ้โห
โอ้โหเหี้ยยิงทะลุเล่นได้เล่นได้ชุบได้ชุบได้ชุบได้ บาก่อนบาก่อน
มาละ โดนโดนอะไรวะเนี่ย มึงโดดไปไหนแล้ว มึงมีแบตไหม
มี
โอเคโอเค
มึงอย่ามาอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู ไปอยู่กับคนละที่คนละที่โอเค ไปไปไปหนีหนี
เอาแบง เกาะฟ้าเกาะฟ้าอยู่ที่ตู้ครับ กูกำลังไปที่มึง
แบ่งเอาแบ่งเอา
มันตีเลยเหรอ
ทำไมทำไม
<laughs> เยี่ย
อย่าให้โดนเลือดก็พอเห็นมันรู้ไอ้เหี้ยรู้มาก มานี่มานี่มานี่
yes sir
ขอบฟ้าเล็งเลยครับเพื่อน
อะไรเกาะม่วงเหล็กเกาะม่วง
อุ้ย
วัดสันเกาะฟ้า
รีชาร์จแป๊บนึง
มีตัวในบ้านเนาะเกาะตัวในบ้านเกาะแตกกูต้องเติม เติมเด้อเติมเด้อ พร้อม
มีคนมามีคนมามีคนมา
โอเคพร้อมเลย โอ้ยเจ็บเจ็บเหล็กคมหน่อย ต้องไปแล้วอ่ะ
ท็อปอีอีแวกเลยเพื่อนอีแวกเลย
ชุบอ่ะประตูนี้ประตูนี้
ถ้ามีผมไม่ครบกูชอบ
แคทาลิสแคทาลิส
เข้าเลยนะเข้าเลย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 
กูเปิดประตูไม่ได้ เฮ้ยเนื้อแล้วเนื้อแล้ว
ไม่ไรออกออกออกเดี๋ยวรีชาร์จแต่ออกได้เลย เฮ้ยเก็บเพื่อนมันไปเก็บเพื่อนมัน
เฮ้ยมันชุบจริงมันชุบจริง เชียร์ไม่ทันละ
มีกระสุนบอ
สุดเลย
เหี้ยเพื่อนลงไหนวะ
มันหายไปแล้ว
เวท เวทโดนน้ำกู
อืม
ท็อปท็อปอยู่นี่อยู่นี่
ได้ได้นู่นนู่นไปนู่นแล้ว
ท็อปลงมาเล่นที่กูได้นะ
ว้าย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  ที่ใหม่มีดิสรัปเตอร์
อ๋อมีอีกที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งมาเอาเลย
ใช่
เล่นตรงนี้ก็ได้เราวงบีบนี่ เออเดี๋ยวกูหาที่ cover โดยๆสวยๆหน่อย
กูพีคหน่อยกูพีคหน่อย เดี๋ยว
ตรงนี้เหรอตรงนี้เล่นได้นะเอาจริงอะ
เออหลังคานี้มีนะ
ถ้าไม่โดน เนตอะ เฮ้ยไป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 
มันยิงไก่ ตี้อยู่ยิงไก่ตี้อยู่กูจะปีนพีคยิง
ไปไปไปมามา
โอ้โหเกาะแดง
ท็อปกูมาแล้วท็อป
กูลงกูเข้ามาข้างในละเกาะแดงผ่านข้างบน
เฮ้ยมันชาร์จไหนวะ นี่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 
โอเค ไอหานั่นเกาะแดงนะระวัง
มันโดนโดนโดนกูโดนกู
ปีนขึ้นแล้วปีนขึ้นแล้ว
หลังคาหลังคา ต้องรีบต้องรีบต้องรีบรอรอผมก่อนเจ็บตีเพื่อน
เฮ้ยมีตี้มาแจมมีตี้มาแจมข้างบนหลังคา
แอดมาแอดมา เฮ้ยอย่าออกไปอย่าออกไปท็อปอย่าออกไปเข้ามาในนี้เล่นในนี้เล่นในนี้
โอเค
สวย โอ้โหแม่งวงก็เหี้ยเหลือเกิน
วงไม่วงไม่ช่วยแล้วอะ ยิงไกลยิงไกล
หน้าต่าง
โอ้โอ้โอ้
เอื้อกูโดนเอื้อ เขามีอ่า ไลท์ปะ
ไลท์อ่ะมีมี
เออ
เดี๋ยว
โอเคพอแล้ว
อ่ะสี่สิบสี่สิบ
เอา follow กูมา follow กูมาเพื่อนตามมาเพื่อน
ได้เลย
โอเคโอเคเล่นฝั่งนี้เล่นฝั่งนี้ไล่ไปไล่ไปดูด้านหลังคาได้
หลังคานี่แหละที่มันยึดกันอยู่ ผาดออกเทน
หลังคามีป่ะมึงว่า
มีมีผาดออกเทนอ่ะเกาะแดงอ่ะ
กูขึ้นละ มีมีมีเอาปะมาขึ้นมาเอาหนึ่งสอง
กูขึ้นกูขึ้นกูขึ้น ผาดก็แตก
ลงโอเค
ผาดล้มผาดล้มกูลงก่อน
ปัดลงมามึง เออเข้าประตูได้ปิดได้เพราะว่าประตูนี้ของกู
กูไม่มีเซลล์ละ หมดละ ผ่านไปไหนวะกูจะซ้ำ
มัน หลังคาได้เพื่อนมา
เฮ้ยผ่านไปไหนวะโอ้ยจะซ้ำเฮ้ยมันชุบมันชุบ
อุ้ยมันชุบเหรออยู่ไหนอะ
ใช่ใช่ นี่ ขอแตกล้มลงล้มหนึ่งมึง
ปล่อยไปปล่อยไปตายตายตาย
ออกเทนได้ชุบเลย
ปล่อย
สลับสลับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สลับได้ชุบได้เอ้ยชุบไม่ได้กูว่าแต่สลับได้ เอาเกาะแดงเอาเอาของไปเอาของไป
อือฮึ
เออก็มีฮิตคิวน่าจะได้อยู่น่าจะได้
มึงว่าชุบได้ปะ ไอ้ท็อปกลางชิวเดินไปก่อนเดินไปก่อนเดินไปก่อน สลับเกาะ ทางกูทางกูทางกู วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
มาแล้วโอ๊ยล้มสัตว์เอ้ย
ออส
ไม่ทันไม่ทัน คานได้อยู่คานได้อยู่ เออไม่ต้องต่อยไม่ต้องต่อยทันทันทัน
เอ้ยเอ้ยไอ้ท็อป
เฮ้ย My god โอ้ โอ้ชิตอบัตคาม
ไอ้เหี้ยตายด้วยที่เกาะยังเต็มเลยสัตว์ เอ่อฟันลิงขึ้นด้านบนได้เปล่าบร
ได้มีสลิง
ลงไปดูด้านบนเดี๋ยวกูดูด้านล่างให้ เฮ้ยใครกลาง
ใครใครฮิตคิวใครฮิตคิว
เก็บไอ้สัตว์เก็บหมดอะจังหวะเนี้ย กูรู้ตัวนึง ไม่มีไม่มีนี่
โอ้ยโอ้ย
ตาย
ตีนี้ก็เติร์ดจังเลยเฮีย เบรกกอแตกอุ๊ยโอ้ยสัตว์
อุ้ยซ้ายโอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้เฮียตีซ้าย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมีหลายที่มีหลายที่มีหลายที่
โวย
อยู่นั่นแหละมึงแอบแอบมึงลงข้างล่างเลยลงข้างล่างเลยเออเออ
ได้ได้โอเค ไอ้ตรงนี้ safe ตรงนี้ safe
ไม่ไม่ safe เท่าไหร่ตรงนี้มันมีเออ
ต้องลงมาในซอกกูเลยลงมาในซอกกูเลย นี่เกาะสลับ ระเบิดระเบิดอ๋อเลยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
เออ ลาเบิร์ดอุ้ยเหี้ยแม่งตรงนี้เล่นไงวะ
ไม่ชุบไม่ได้นะไปเลยไปเลย
ยิงใครอะไอสัตว์ดีๆหน่อย โอ้เฮ้ยเลยชิ
<laughs> ทำไมยิงแต่มึงอ่ะ <laughs> ยิงกันเองดิ
โอ้แม่ง
<laughs>
I'm yours.